ครับสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องชาว YouTube หลักกะ เอฟ ซี นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวรถไถซิ่งนะครับครับสวัสดีงามๆไปยังแฟนเพจ บ่าวรถไถเงินล้านครับ เอาคลิปนี้อยู่กับ สองหนุ่มสองค่ายสองสี โอ้โห ดินหนีจากรถเว้ย <laughs> พอดีเอารถตัว กี่ดินมันยานรถไหลนี่หมดเลย จอดเศร้ามีแห้ง <laughs> รถจอดกินน้ำ โอ้ย มีเบิบ เรียบร้อยนะเขาซอดพอดีเหมือนกัน ขุมพลังเจ็ดสิบห้าแรงม้าสี่สูบเรียงเสียงหวานไม่มีเทอร์โบ ตอนนี้ก็ ให้ว่าจอดดากซี่กิ้งดิ้งว่าไม่ได้ตกสางมันเถอะ ก็จะใช้ เจ้า หกพันหก เป็นตัว ดึงนะ เอาแบบว่า นายกแบบ ในหนังอินเดียนะ โอ้ลมแห้งเลยเว้ย ลมบ่เข้ากล้องก่อนเว้ยระบบพี่น้องเอ้ย ห่วยเขาแก้เขาแก้ดึงเองเว้ย เอ้ย เอ้ยเผาเดียวกันสองเผาก็ได้อาศัยเผาเดียวกันได้ เป็นบางโอกาส แต่ว่านาจุ่มแนวนี่ก็ต้องอาศัยกันเลยครับไว้บ่ขึ้นแน่นอนล่ะถ้าลงแนวนี้ เอาตอนนี้ก็ อยู่กับหน้างานแพ็คคู่นะครับคือเก่าคือเดิมนะครับพี่น้องครับผม สำหรับเจ้าฟอร์ด กับปอมกาเท่ารถอีเล่หกหกศูนย์ศูนย์เทอร์โบสี่สูบเรียงเสียงหวาน แล้วก็นี่เจ้า ยักษ์ส้ม เอ็ม เจ็ดห้าศูนย์แปด สำหรับเกิบหน้านี่เป็น สิบสองจุดสี่ ขอบยี่สิบสี่ เกิบด่างนี่เป็น สิบแปดจุดสี่ ขอบสามสิบ นะ สำหรับเจ้าฟอร์ดนี่เกิบหน้านี่เป็น แปดขีดสิบหก เกิบดากนี่เป็น สิบ แปดจุดสี่ ขอบสามสิบ ขับเคลื่อนโดยบักกิ้งดากสำหรับเจ้าฟอร์ด สำหรับเจ้าคูโบต้าแลนนำทางก็บักกิ้งดาก ถ้าเป็นทำงานก็ทั้งสี่บักกิ้งนะ ตอนนี้ก็ โอ้ระดับเท่าแก่ขับเอง โอ้ยมันจะคือเจ้าของรถแห้งไหมพี่ นี่ล่ะ โอ้ยสมกับเป็น เท่าแก่คนอีหลีไปเจ้า ดันมาพี่ดันมา โอ้โห ทีมงานใหญ่ได้มาตรฐานทีมงานดวกเป็นดวกวันเถาะ แต่ว่าหลังจากที่การสังเกตเบิ่งทีมงานนี่ขับรถไถนี่มีมารยาททุกคนให้ว่าถอดเกือบวันเถาะ มันอาจสิ ขับดีกว่ากันเด้เวลาเขาไม่เมื่อยอีหลีนี่มันนวดตีนไปในตัวนะ หลังจากที่สังเกตสังกามาโดนเติบผมก็ทราบได้ว่าเขาถอดเกือบกันทุกคนนะ เอาตอนนี้เท่าแก่ขึ้นโยมเองครับสำหรับเจ้าฟอร์ดหกพันหกเทอร์โบ โอ้โห เออ เสียงเขาเกียร์นี่มิดซีนีว่าหอยไข่ ให้ว่าบ่ได้ยินเสียงขวกข้าง อาจจะเป็นฟอร์ดปลอมครับแต่ฟอร์ดแท้ต้องมีเสียง เดินมาโอ้โห เขาเกียร์คล่องว่ามันจุงลิง สำหรับรอบคันนี้เร็วแห้งนะ หัวมา เบิดเต็มกราฟโอ้โหบักกิ้งดากหันลอยๆ ส่วนบักกิ้งหน้าไม่หันเพราะว่าไม่มีเผา เบิบโอ้โห โอ้ ใจเหี่ยวครับเว้ย ไม่มีเบิด บัว โอ้โห โอ้ย โอ้แห้งเถอะเว้ย ใบขับขี่เฮียได้พี่ เออ โอ้ บบมา เกิดโอ้ แรงเอากัน บัวโอ้โห รายการ เอาไหวไม่ไหวโอ้โหเป๋เป๋มาอย่างไรจังหวะนี้มาอยู่ครับ มาแล้วฮะ โอ้ ระดับเท่าแก่รถ โอ้ลมคือพัดเลย ลมฝนได้เนี่ย เฮ้ยระดับเถ่าแก่ดวกเป็นดวก โอ้ คืออะไรสมกับเจ้ามีรถ